มื้อนี้ก็พามาเลาะเบิง วัดป่าครับ เพราะช่วงหน้าแล้งก็เคยถ่ายแล้วแต่ หน้าแล้งกับหน้าฝนสิบ่คือกันครับ หน้าแล้งใบไม้อาจ น้อยลงครับ ใบไม้น้อยแต่หน้าฝน มืดตึ๊บเลยครับ นี่แหละอยู่บริเวณในวัดป่าครับวัดป่าหน้าฝน ต้นไม้ก็ ใบออกใบเต็มสิมืดก็คือหน้าหน้าแล้งสิ มองทะลุเพราะใบไม้มันหล่น อันนี้ก็คือ คือต้นต้นหมากค้อมครับ ต้นหมากค้อมสมัยเป็นเด็กน้อย สมัยเป็นเด็กน้อยก็ เฮ็ดบั้งโผครับ เฮ็ดบั้งโผกับบักค้อมนี่ยัดใส่ตัดไม้ตัดไม้ไผ่มา ตัดไม้ไผ่มาก็ใส่เป็นใส่เป็นกระบอกเอาเอาลูกโผยัดยิงดังดังปกปกนี่เฮ็ดเอาไปยิงลูกบั้งโผ ต้นบักค้อม เนี่ยสมัยเป็นเด็กน้อยเล่นเสียเอาเฮ็ดบั้งโผก็ เอาหน่วยบักค้อมยัดลงก็ยิง ดังปกปกมัน บั้งโผ เพราะตอนหน้าแล้งก็เคยถ่ายแล้วแต่มันสิบ่บ่หกจังซี่ นี่บรรยากาศบรรยากาศหน้าฝนจะเป็นจังซี่ หน้าฝนสิหก เนี่ยในบริเวณวัดป่าของเพิ่น ต้นไม้ก็อุดมสมบูรณ์ สมชื่อว่าวัดป่า เดี๋ยวพาเข้าเลาะเข้าเบิ่งย่างไปทางไหนพุ่น หาทางลงกัน ลงทางใดเนาะบัดนี้ ลงทางต้นมะขอมเลย เราเบิ่งป่าในวัดป่าเพิ่นครับ สมชื่อว่าวัดป่าอีหลี ต้นไม้ก็ บ่คือหน้าแล้งแล้วหน้าแล้งมันสิใบไม้สิหล่น แต่หน้าฝนสิ มืดอื้อคืออะไรบัดนี้ แล้วในในป่า อันนี้ก็ต้นเปื่อย ยาวสูงอลาด ฝนตกมีน้ำไหมครับนี่น้ำ เดี๋ยวรอรอไปทางป่าไผ่ อันนี้เป็นหน้าฝนอยากมืดจังน้อยครับเพราะมันหก นี่ป่าไผ่รอในป่าไผ่ อันนี้ก็อยู่ด้านหลังวัดป่าทุกคนนะครับ นี่ด้านหลังวัดป่า วัดป่าก็สมชื่อครับ มีแต่ป่า ต้นไม้เต็ม ศาลานี่เพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่นะ หาเล่นนะรอเล่นอาจารย์
โอ้ยไทย เตานั่น
เต้าอ่ะทายละ
ไทยแล้วบ่
เดี๋ยวก้อนเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งเต้าหน้าเบิ่งเต้าหน้าฝนดูมันใหญ่ไป ไปเบิ่งเต้ากัน
คัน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  คันอยากได้แนว
อยากอยากได้อยู่
อยากได้แนวแปลกๆเจ้าพ่อเมียสีคำคำ
เออ ดังดังปุ้งแล้วคลิปเดียวปั้งแล้วร้องเสร็จแล้ว เจ๋งๆอะร้องเสร็จแล้ว เจ้าไปอยู่ดีแล้ววันนั้นน้ำแล้วไปฟังอาจารย์ได้แล้ววันนั้น
สีคำคำจังน้อยเห็นรถนะ
เรื่องเรื่องนี้เขาเจ้ามักตัว
ฮะ
เจ๋งๆนี่เขาเจ้ามักตัวเนาะ
เตี้ย
โอ้ย
เจ้าก็มัวเอาน้ำข่อยเนาะ
ปั๊บมา ผลจังหวัดเลยเนาะเหรอลอง
ได้ ข่อยได้เก่งๆก็นะงวดเนี่ย
ลองเสร็จแล้ว
งวดที่ไปนี่ที่มาเนี่ยข่อยเที่ยวเก่งๆอยู่ เอาเองอยู่
เออผู้ใดผู้อยากได้ตัวเจ๋งก็คอยติดตาม เบิ่งเบิ่งซ่องสายลมเด้อ มีตัวเจ๋งให้ อาจารย์ว่าที่มีตัวเจ๋งให้มันว่า ไปติดตาม ซ่องสายลมเย็นอุดรก็เดี๋ยวจะได้ตัวเจ๋งแล้ว เพิ่นว่าจะบอก ตัวเจ๋งๆเพิ่นว่า เอามาเบิ่งต่อกันเรื่องตัวเจ๋งไว้เอาไว้คลิปหน้าเด้อคลิปหน้าที่มาขอตัวเจ๋งให้เบิ่งน้ำเพิ่นเพิ่นว่าบอกอยู่ คลิปหน้ารอดูตัวเจ๋งเดี๋ยวจะมาหาอาจารย์เพิ่นจะให้ตัวเจ๋งเพิ่นว่า ว่าอยากได้ตัวเจ๋งก็ติดตามช่องสายลมเย็นอุดรนะครับช่องนี้เบิ่งเบาๆไปก่อนเบิ่งเตา เบิ่งเตากินนี่ก่อน คลิปหน้าแน่นอน อาจารย์เพิ่นบอกไว้แล้วเพิ่นว่าสิให้ตัวเจ๋ง อย่าลืมและอย่าพลาด คลิปหน้า ติดตามช่องสายลมเย็นอุดรไว้คลิปหน้าจะมาเอาตัวเจ๋งๆจากอาจารย์ให้ดู ใครอยากได้ตัวเจ๋งๆก็ติดตามไว้นะ วิดีโอนี้ก็ดูเต่าไปก่อนนะครับ เบิ่งเต่าไปก่อน เอาไว้คลิปหน้าสิมาหาอาจารย์ เอาตัวเจ๋งให้ สวัสดีครับ จบแล้วครับคลิปนี้ สงสัย สมยาพากุลมาบ่
หมานผู้หมานไปผู้หมานบ่ หมานบ่ วัยรุ่นยางที่หรอ วัยรุ่นยาง ผู้เฒ่ายางที่